สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออการสร้างความสุขที่ยั่งยืนนะคะ จากเนื้อหาที่เราไปดูกันมาเนี่ยมีประเด็นน่าสนใจมากเลยค่ะ คือเขามองว่าความสุขไม่ใช่เส้นชัย
ครับผม
แต่เหมือนเป็นระบบที่เราต้องสร้างขึ้นมาเองในชีวิตประจำวัน
ใช่เลยครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งตามหาข้างนอกอย่างเดียว
ค่ะ เพราะเหมือนคนส่วนใหญ่จะคิดว่าต้องมีงานดีๆ มีของแพงๆถึงจะสุขได้ใช่ไหมคะ
อืม นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปหน่อยครับ จากที่เราดูข้อมูลมาหลาย ๆ ที่เนี่ย เขาเน้นว่าความสุขแท้ ๆ มันมาจากข้างในมากกว่า คือการสร้างระบบภายใน หรือโครงสร้างชีวิตที่มันส่งเสริมความสุขเนี่ยแหละครับสำคัญมาก
ระบบภายในหมายถึงยังไงคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ได้ครับ มันคือการสร้างรากฐานให้ใจเรามั่นคงนะครับ จะได้ไม่แกว่งไปตามเรื่องร้ายๆ หรือเรื่องดีๆ ที่เข้ามาง่ายเกินไป
อ๋อ เหมือนมีเกราะป้องกันทางใจเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนมีภูมิคุ้มกันทางใจที่ดีขึ้นในระยะยาว ช่วยให้เราเอ่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้ดีขึ้น มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือระบบสุขภาพใจ สาม ระดับที่หลาย ๆ แหล่งพูดถึง
สามระดับ มีอะไรบ้างคะ
ครับ ระดับแรกคือรายวัน อันนี้เป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำได้ทุกวันเลยนะครับ เช่น ก่อนนอนลองนึกถึง สาม สิ่งดี ๆ ที่เจอมาวันนี้ หรือเอ่อเวลาเจอปัญหาลองคุยกับตัวเองดี ๆ หน่อย เหมือนที่เราคุยกับเพื่อนสนิทนะครับ
อ๋อ ฝึกมองบวกเล็กๆ น้อยๆ กับฝึกเมตตาตัวเอง
ใช่ครับ มีงานวิจัยหนึ่งบอกว่า แค่จดบันทึกเรื่องดีๆ วันละนิดหน่อย ก็ช่วยให้รู้สึกดีกับชีวิตขึ้นได้เยอะเลย
น่าสนใจจังคะ แล้วระดับต่อไปล่ะคะ
ระดับที่ สอง คือรายสัปดาห์ครับ อันนี้จะเน้นเรื่องการเชื่อมต่อกับคนอื่น แบบว่าลองตั้งใจนัดเจอเพื่อน ทานข้าว หรืออาจจะแค่เขียนการ์ด ส่งข้อความขอบคุณใครสักคน
การแสดงความขอบคุณนี่เอง
ครับผม การเชื่อมต่อการรู้สึกขอบคุณเนี่ยช่วยลดความรู้สึกเหงา เพิ่มความผูกพันได้ดีมากเลยครับ
ค่ะ แล้วระดับสุดท้ายล่ะคะ
ระดับสุดท้ายคือรายเดือน อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย คือการที่เราเอ่อได้หยุดทบทวนชีวิตตัวเองบ้าง ว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตไปในทิศทางไหน มันตรงกับสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ หรือเปล่า หรือที่เรียกว่าคุณค่าของเราอะนะครับ แล้วก็ปรับเป้าหมายให้มันสอดคล้องกัน
อือหือ ประเด็นเรื่องคุณค่านี่สำคัญเลยนะคะ มันเชื่อมกับอีกแนวคิดที่เจอในเนื้อหาบ่อยๆ เลย คือการวางแผนโดยใช้คุณค่าเป็นฐาน หรือ values based planning
ใช่เลยครับ
เหมือนกับว่าต่อให้ประสบความสำเร็จแค่ไหน แต่ถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เราให้ค่าจริง ๆ ลึกๆ แล้วอาจจะไม่สุขก็ได้
ถูกต้องครับ ความสำเร็จภายนอกมันอาจจะกลวงๆ ถ้าข้างในมันไม่เติมเต็ม
แต่ว่า การจะหาว่าอะไรคือคุณค่าของเราจริง ๆ แล้วเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันดู เอ่อ เป็นเรื่องใหญ่อยู่นะคะ มีวิธีเริ่มง่ายๆไหมคะ
มีครับ จริง ๆ ไม่ต้องทำให้ซับซ้อนเลยครับ อาจจะเริ่มจากการลอง list ง่าย ๆ ก่อนว่าอะไรสำคัญกับเราจริง ๆ สัก สามถึงห้า อย่าง อาจจะเป็นครอบครัว ความสัมพันธ์ การงาน สุขภาพ การเรียนรู้หรือความสงบอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ list ออกมาดูก่อน
ครับ แล้วลองถามตัวเองง่าย ๆ ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ให้เวลาให้พลังงานกับสิ่งเหล่านี้บ้างไหมมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ แค่ให้รู้ตัวก่อน
ใช่ครับ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่สร้างความตระหนักรู้ แล้วค่อยๆ ปรับไปทีละนิด ซึ่งการปรับเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละครับ คือหัวใจของอีกแนวคิดหนึ่ง คือการเปลี่ยนชีวิตด้วยชัยชนะเล็ก ๆ หรือ small wins
ชัยชนะเล็ก
ครับ แทนที่จะตั้งเป้าใหญ่ ๆ จนท้อไปก่อน ลองโฟกัสที่การทำให้ดีขึ้นวันละนิด วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอ มีงานศึกษาบอกว่าแบบนี้ยั่งยืนกว่าเยอะครับ
ๆ แล้วจะทำยังไงให้มันสำเร็จได้คะ การปรับเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย
หัวใจสำคัญคือทำให้มันง่ายเข้าไว้ครับ แล้วก็จัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อด้วย เช่น ถ้าอยากสงบขึ้น อาจจะลองตั้งนาฬิกาเตือนให้พักหายใจลึกๆ ทุกชั่วโมง
อ๋อ ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรไปเลย
ครับ หรือถ้าอยากอ่านหนังสือ ก็แค่วางหนังสือไว้ข้างเตียงเลย ไม่ต้องเก็บเข้าตู้ พอเห็นง่ายมันก็ทำง่ายขึ้น
เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูทำได้จริงมาก ๆ สรุปแล้วนะคะ จากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย แก่นสำคัญก็คือความสุขไม่ใช่เรื่องโชคช่วย หรือรอให้มันเกิดขึ้นเอง
อืม ครับ
แต่มันเป็นเหมือนทักษะที่เราฝึกได้ และเป็นทางเลือกที่เราต้องลงมือสร้างเอง
ถูกต้องครับ เราต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเอง
เหมือนที่โอปราห์วินฟรีเขียนไว้เลยนะคะ ประมาณว่าความสุขคือสิ่งที่เราออกแบบ ไม่ใช่สิ่งที่ไล่ตาม
ใช่ครับ ชอบคำนี้มาก ออกแบบ
การเริ่มต้นก็ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่หาพฤติกรรมเล็ก ๆ สักอย่างที่มันสอดคล้องกับคุณค่าที่เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ แล้วเริ่มทำแค่นั้นก็พอแล้ว
ครับผม ก้าวเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเริ่มได้เลยวันนี้ เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการทีละน้อย
ครับผม งั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มีพฤติกรรมเล็ก ๆ อะไรเป็นอย่างแรก ที่รู้สึกว่ามันตรงกับคุณค่าส่วนตัว และคิดว่าเอ่อสามารถเริ่มลงมือทำได้เลยทันทีบ้างครับ เพื่อเริ่มสร้างระบบความสุขในแบบของตัวเอง